ห้าปีละ
ครับดีใจมากเลยก็ยินดีกับทาง ROBINSONN ด้วยนะครับผมครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับอยู่กับคนไทยมา สี่สิบห้า ปีแล้วก็ถือเป็นเวลาที่ยาวนานมาก
อ่าฮะ
จริงๆมากกว่าอายุของใครหลายๆคนอีกมากกว่าผมมากกว่าเยอะมากมาย
อ่าฮะ
ก็หวังว่าจะอยู่มีความสุขอย่างนี้ ให้ความสุขคนที่มาช็อปอีกนานๆไปเรื่อยๆเลย
คือเล็กที่สุดหลักๆแล้วโรบินสันเขาทำอะไรอย่างหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากขึ้น
ใช่จริงๆ
ก็เป็นไงบ้าง
ROBINSONN เนี่ยจริงๆเอ่ออันนี้ไม่ได้อวยแต่จริง ๆ อยู่ใกล้บ้านผมมาก ผมเป็นลูกค้าที่มาที่ห้างนี้บ่อยบ่อยจริง ๆ ครับ คือแบบ ห้านาทีเองจากตรงนี้ก็มากินข้าวบ่อย
อ่าฮะ
มาซื้อของบ่อยช้อปปิ้งซูเปอร์ก็มีทุกอย่างมีมีหมดเลยก็ ครบจริง ๆ ครับ
มีหลายอย่างรวมไว้ในที่นี่เลย
มีทุกอย่างเลย
มามาที่เดียวได้ครบทุกที่ทุกอย่าง
ใช่คือคือไม่ต้องขับเข้าเมืองเลย
เลยอะฮะ
ที่นี่ก็มี
แล้วโรบินสันทำให้เราสะดวกสบายขึ้นไหมคะ
สะดวกสบายขึ้นมากครับ อย่างที่บอกว่ามีครบทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะซื้อของที่ซูเปอร์ จะมาชำระบริการการเงิน ร้านอาหารก็มีเต็มไปหมด ซื้อของเสื้อผ้าทุกอย่าง gadget มีหมด ออกกำลังกายคือครบจริง ๆ ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนเลยค่ะคนที่อยู่แถวๆนี้ใกล้
ก็ใครที่อยู่แถวๆนี้ก็มาที่นี่ได้ครับ มีครบทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ต้องขับไปไกลถึงในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้ามาบ่อยก็เดี๋ยวเจอกัน
ๆอ่ะวันนี้มาวาดลวดลายโชว์สเต็ปบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมคือ
ห่างหายไปนานหรือยังหรือว่าปกติเราขึ้นเวทีบ่อยอยู่แล้วหลังๆเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับพี่เรื่อยๆแต่แต่อันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษเพราะว่าผมได้ได้เอ่อได้แต่งเพลง
อ่า
ให้ให้ให้กับ ROBINSON
อ่า
ครับผม
เพลงใหม่ที่จะออกมาของที่จะออกมานี่คือเพลงสำหรับของ ROBINSONN โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
เพลงนี้สำหรับ ROBINSON เลยครับ
อ่ามีที่มายังไงฮะ แนวคิดในการทำเพลงนี้
อะไรนะครับ
แนวคิดในการทำเพลงนี้
อ๋อจริงๆจริง ๆ ไม่ยากเลย เพราะว่าเรามีโจทย์ที่ที่ทางลูกค้าต้องการอยู่แล้ว
อ่า
แต่ที่ยากก็คือต้องการให้เหมือนแบบว่าไม่ไม่ commercial จ๋า
อ่า
อันนั้นจะยากนิดนึง
ใช้เวลานานไหมบอกกับการทำงานทำเพลงนี้
เออไม่นานครับ
อ่าฮะ แล้วเป็นไงพอได้ได้เห็นโดยภาพโดยรวมทั้งหมดของเพลงแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคมากแต่แต่ ของผมที่รู้สึกว่ายากนิดนึงคือตอนถ่ายวิดีโอครับมันมีมันมีเต้นมันมี challenge ของเขาด้วย
อ่าฮะ
ซึ่ง จำตอนแรกจำไม่ค่อยได้ ครับผม
แล้วงานเพลงต่อไปจากจากนี้ของป๊อกยังทำต่อเนื่องไหมอ่ะหรือว่า
ของผมมีเรื่อยๆเลยครับ ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยเอ่อเพลงกับ Soulja Boy ไปครับ
อ่า
ชื่อเพลงจริง ๆ เป็นเพลงภาษาอังกฤษเพลงแรกของของผมเลยครับ ก็ฝากทุกคนด้วยชื่อเพลงว่าจริง ๆ ครับ
ยังไม่หมดไฟในการทำเพลงสำหรับป๊อก
ผมว่าผมว่ายาก เพราะว่าผมเริ่มมาจากงานอดิเรก ซึ่งผมผมมีความสุขกับการที่ทำตรงนี้
อ่า
มันก็ ความสุขมัน ไปต่อเรื่อยๆครับพี่มันก็หยุดยาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่
บอกล่าสุด
ครับผม ครับ
บอกไม่ตรงปก
ที่เราไปเดินสยาม
อ่า
แล้วมีคนถ่ายคลิปเรา
ที่ไปเดินสยามแล้วไม่ตรงปกคือแปลว่าเราหล่อมากกว่าตัวจริง จริงๆหล่อกว่าในคลิป
หรือว่าพี่ป๊อกได้ยินประโยคนี้แล้วรู้สึกยังไง
ไม่ตรงปกเราตรงปกไหม ไม่รู้ เราเราเรา
ผม ผมก็ตกใจเหมือนกันครับมีคนส่งมาให้ผมดูแล้วก็ วันนั้นผมไปถ่าย เอ็ม วี สั้นให้กับรุ่นน้อง ก็เป็นเพลงจริงๆเนี่ยแหละที่ผมทำกับโซลเจอร์บอยที่ปล่อยที่อเมริกาเนี่ยแหละ
อ่า
เขาบอกถ่ายเพลงนี้ได้ไหมเขาบอกถ่ายที่ไหนเขาบอกสยามบอกโหสยามเลยเหรอเพราะว่าคนมันจะเยอะนิดนึงที่นั่น เขาบอกแป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปถ่ายก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แล้วก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
เขาส่งอันนี้มาให้ดูตลกดี
ไม่ตรงปก
เออเขาแล้วเขาก็มีต่อว่างงมากทำไม
คือคือ งงมากไม่ตรงปก
อันนี้คือประโยคเริ่มต้นของคลิปถ้าตอนเป็นพี่ป๊อกพี่ป๊อกจะตอบว่าอะไรงงมากทำไม หลังจากไม่ตรงปกแล้วงงมากทำไม
ผมผมก็ไม่รู้ครับพี่ผมผมก็เป็นแบบเนี้ยเนาะใช่ก็
อ่าอ่าอ่า
ไม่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 ได้เคยคิดว่าตัวเองหล่ออยู่แล้วไม่เคยคิดเลย ใช่ก็เป็นแบบเนี้ยครับ
แต่ด้วยความแต่ด้วยความที่ประโยคอ่ะมันดูเป็นด้านลบแต่พอพอไปอ่านคอมเมนต์ที่คนที่เป็นว่าในรูปมันไม่ตรงปกแต่ตัวจริงอะหล่อมากตรงนี้รู้สึกยังไง เพราะไงเสียงเขามาเป็นว่าตัวจริงอ่ะเกินปก
โอ้ ก็ <laughs> นี่มีตัวจิ๋วมา
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ขอบขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆครับอย่างที่บอกไม่เคยคิดอยู่แล้ว ว่าเป็นผมเนี่ยแหละก็ขอบคุณที่ที่คอมเมนต์กันมาแบบดีมากๆครับขอบคุณมาก
เราเขาอยากรู้ว่าแบบพี่เคยชมว่าป๊อกหล่อเปล่า ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่มีชมบ้างเลยเหรอ
ภรรยาภรรยา
ว่าเหรอภรรยา
เออ ภรรยาเคยชมไหมว่าสามีฉันหล่อสามีฉันแบบ
แล้ว
เอาจริงๆเอาจริงมันมีบ้างมันมีบ้างมีบ้างแบบว่าเวลาที่เหมือนแบบว่าเห็นผมในลุคที่ไม่ค่อยได้เห็น
ยังไง
ใส่สูท
เวลา อะไรอย่างเงี้ยครับไปงานไปอะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยทำไมวันนี้หล่ออะไรก็มีก็มีบ้าง
เขินไหมเวลาภรรยาชม
ไม่อะ เราเราเราแซวกันเรื่อยๆอยู่แล้ว ครับผม
แล้วอยากพอเรื่องไอ้นั่นไม่ตรงปกกี้ได้เห็นไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
กี้ได้เห็นไหมเรื่องเนี้ยว่าไม่หล่อไม่ตรงปกกี้ได้เห็นไหม เขาว่ายังไงบ้าง
เราก็หัวเราะ
เพราะว่าจริงๆแล้วหล่อตรงปก
ใช่ อุ้ยไม่จริงครับไม่จริง
หล่อ
ผมก็เหมือนเดิมนี่แหละครับพี่ ปกเป็นยังไงตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
จริงๆเวลามันเก่งไหมเวลาออกไปข้างนอกมันจะต้องแบบว่าดูแบบดูพร้อมที่จะเจอทุกคนตลอดเวลา
ผมผมใช้ชีวิตตามปกติครับพี่ก็ ไปข้างนอกตามกิจวัตรประจำวันที่เราใช้ในแต่ละวันเลย ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่คิดแบบนั้นบางทีออกจากบ้านชุดออกกำลังกายก็มีครับก็มา ROBINSONN ซื้อของบางรองเท้าแตะก็มาครับใช่
จริงๆเวลาออกจากบ้านนี้เราต้องให้ความสำคัญสิ่งไหนเป็นพิเศษอย่างบางคนอย่างเป็นผู้หญิงต้องมีคิ้วต้องมีอย่างพี่ป๊อกต้องอะไรสำคัญที่สุด
แว่นตาดำไหมแว่นตาดำหรือว่า
แว่นตาดำก็ก็สำคัญประมาณนึงแต่ แต่ไม่ได้สำคัญมากผมว่าของผมหมวก หมวกครับพี่
อ๋อหมวก
เพราะว่าทำผมไม่เป็น
เจ็ดเส้นผม
ไม่แต่ทรงนี้แล้วคุณจะใส่หมวกไงอะ
ใช่ อ๋อทรงนี้พี่พี่เขาทำให้ครับถ้าพี่ไม่ทำให้ก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้
อ๋อแต่ถ้าสระก็กลับมาเป็นทรงเดิม
กลับเป็นทรงเดิม
อ่า
ก็ พึ่งหมวกเอาครับพึ่งหมวก
เอออย่างเงี้ยอย่างต่ออย่างนี้ไปถ้าออกไปข้างนอกแล้วคนมาเจอบอกว่าก็หล่อกว่าก็หล่อกว่าตัวจริงที่เขาเมาส์กันรู้สึกยังไงเขินมาถ้าคนเดินเข้ามาชมคนทั่วไปอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ไม่รู้จะรู้สึกยังไงเลยขอบคุณขอบคุณมากครับถ้าคิดแบบนั้นเราไม่เราไม่เคยคิดแบบนั้นครับ
อ๋อแต่อันนี้แอบถาม
ก็ ก็ดี
อันนี้ที่ ศีรษะนี่คือสัก
ที่ที่สักเพิ่ม
สักใหม่หรือว่าอันเดิมมีอยู่แล้ว หรือว่ามันเป็นแทททู อ่า
คุณภรรยายังไม่รู้เหรอคะ
ภรรยาภรรยารู้แล้วครับภรรยารู้แล้ว
มันเขียนว่าเฟสเนาะ อ๋อค่ะก็เท่ดีเท่ดี โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ